วันอาทิตย์นี้ใครจะบอกว่าสู้ไม่ได้ใช่ไหมครับเพชรฤทธิ์สู้ใครไม่ได้นะ ติดตามไปโป๊กหน่อยนะครับ บอกบวน
ติดตามผมหน่อยนะครับ
เออโป๊กโป๊กโป๊กไม่ด่าผู้ใหญ่แล้วโป๊กไป โอ้ยเนาะสายตาบักซีว่าบิวชกวันไหนบิว ชัดชัยชกวันไหนนะ หันหลังแทง ใครจะบอกว่าเป็นรองนะครับ ผมเป็นรองใครนะ เพชรบ้านไร่ครับ เพชรบ้านไร่เดี๋ยวจะแทงให้รู้จักเลย โป๊ะ ทีเด็ดทีเด็ดอาทิตย์นี้ ฝากเชียร์ด้วยครับเพชรฤทธิ์ เอ้า บักสิงห์อุบลโอ้ยบรรยากาศครับผมคำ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 เอาสักหน่อยครับผมบรรยากาศอัปเดตในค่ายมวยหน่อยครับ โค้ชก็หล่อหน้าตาดีทุกคน เดี๋ยวจะพาไปสีดให้หมดเลย ไอ้แว่น ย่างไปย่างมาแม่มนี่ลูกปากฮาแว่นเนี่ยเฮ้ย โรงเรียนเขาไปมวยกับบ่ซ้อม เฮ้ย ตั้งแต่เสียบเป็นเนี่ยบัดนี้ก็เฮ็ดเซเว่นเนาะมึง เอ้า ยังอยู่หรือยัดมา ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่นะครับฝากเชียร์ด้วยยังมีชีวิตอยู่ ศิวกร สวัสดีครับโค้ชสวัสดี โอ้ยเนาะสายตาบักศิวกรอ่ะพัง โอ้ โอ้ ยังอยู่เนาะยังอยู่เนาะยังมีชีวิตอยู่ นึกว่าเลิกมวยไปกับจ่าพงแล้ว
วันฉลองบวกหลายบาทเมื่อคืนมวยรองทุกคู่เลย
มวยพองแล้วกูไม่มีเงินกูไปกดแต่งองูกับกออดอเด็กกวนเขา ไม่มีเงินโอนเข้าไป โอ้ บรรยากาศค่ำๆในค่ายมวยพีเคครับ
แล้วพ่ออย่างรถบัสเป็นลานเดียว แล้วพ่อ นี่เล่นเดียว
โป๊กโป๊กโอ้ยเนาะ โป๊ก โป๊กมาพอหลองกันเร็ว พ่อแว่นมาบ่ลูก
มา
เอ้าแล้วบักลาสิตีอันไปค่ายไส้กองดินบ่ลูก
ฮะ
ไล่ไปไส้กองดินบ่ เป็นนัง
ไม่อยากต่อยแล้ว
เอาเป็นนัง เป็นนังบักลาคือบ่ไปลูก ฮะ พ่อแว่นว่าบักลาว่าสวัสดีครับพ่อเด้อลูกเร็วติดตามโป๊กด้วยมาบักลามา สองจอมสองจอม สองจอมเอาบักลาสวัสดีครับพ่อเร็วลูกเร็ว ฝากติดตามไปโป๊กหน่อยนะครับบอกบวน
ติดตาม ไหนแล้วครับ
โป๊กไม่ด่าผู้ใหญ่แล้วโป๊กเป็นคนดีแล้วเนาะลูกเนาะ จักควบกันหรอลูกไส้ข่อยเด้เนี่ย บักลามีเงินบ่ลูก ฮะบักลามีเงินบ่ลูกความสลาดมัน บักลาเอาบ่ เอาไปซื้อยัง ไข่กระนุ่มโป๊บักลาฮะไข่กระนุ่มโป๊เนาะโอ้ย20 บาทพ่อวะ เอาแบ่งยัง
ด้วยเฮียไม่พอด้วย ไม่พอซะด้วย
บ่แบ่งร้อย เอาบ่
แบ่งพัน
แบ่งยังก็
แบ่งพัน
พอลองผมบ่มีโอ้ยด้วยไปแบ่งร้อยบ่ เอาบ่ บ่ บ่ก็เจ็บไว้เดี๋ยวอีก2 มื้อบักลาจะเอาแบ่งพันเนาะ โอ้ยอีก2 วันค่อยเอาแบ่งพันเนาะ ลูกไส้ข่อยได้เนี่ย ลูกไส้ข่อยจะคว่ำมืออย่างนี้ เอาพอแวนนะพอแวนดีกันแล้วพอลองแวน แวน เอาบักลาพ่อไปตีบอลลูกไส้กองดิน เป็นหนังย่านเขา มีแต่คนบักเบียอ้วนบ้าบักลาไหม เด็กอะไรดื้อเด็กอะไรดื้อจังเลยมันบักเบียว่าบักลา บักลาสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เสือไม่แข็งเลยโอ้
เป็นไงหน้าเสียมันวันลองไป
ไม่แข็งเลย
หน้าเสือสู้ไม่ได้
หน้าเสือไม่แข็งเลย
กินกูเลย
รับจิตโอ้โหรับจิตเสียงแรง
วันฉลองไปนี่ก็ร้องไม่ได้นะ
ร้องไม่ได้
ร้องดังอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ มวยเมื่อคืนนี่คมไม่น่าแพ้นะครับเมื่อคืนนี่คมไม่น่าแพ้เด้อ
น่าเกลียดมากน่าเกลียดมาก
น่าเกลียดมาก
สามยกชนะเยอะ
คมไม่น่าแพ้เนาะ
แพ้ยังไง
โอ้โหมวยเมื่อคืนอะไร
คะแนนออกยังไงผมอยากถามกรรมการ
เอาละแว่นมึงอย่าเพิ่งถาม เรื่องมึง ฝากเชียร์กับบรรยากาศด้วยนะครับ ละอาทิตย์นี้เป็นยังไงก่อนอาทิตย์นี้
ครับผม
อาทิตย์นี้หันหลังแข้งเนาะ โอ้คือสูงนะเราสูงนะ เราได้เปรียบเขาเยอะนะ ต่อยคู่เอกนะครับชิงแชมป์112 ปอนด์
ใช่ครับ
ฝากเชียร์พิษเล็กด้วยครับ จะมีลูก แอลโบไปใส่เนาะ ฝากเชียร์นะครับเด้อที่นี่ส่งเจ็ดสีนะครับเด้อ ร่างกายเปียเลยพี่น้อง
3 เดือน3 เดือนซ้อมมา
ซ้อม3 เดือนแล้วครับ วันอาทิตย์นี้ใครจะบอกว่าสู้ไม่ได้ใช่ไหมครับเพชรนี่สู้ใครไม่ได้นะ
เป็นอะไรครับ
เพชรบ้านไร่เหรอบอกคำเดียวว่าหันหลัง แทงไปพี่น้องเพชรฤทธิ์หันหลังแทง เย่เย่ บิวชกวันไหนบิว ชัดชัยชกวันไหนนะ เสาร์นี้บ่ชัดชัยฝากเชียร์ชัดชัยด้วยนะครับนี่ต้องเอาชัดชัยก่อนวันเสาร์นี้โอ้ร่างกายฟิตเปี้ย
เตะเป่าบ่นี่
นะครับ
เตะเป่าน้ำบุได พ่อจำให้บ่พวกบุได
มึนครับบรรยากาศนะครับให้เบิ่งชิวๆกันไป ส่วนนกกับปกรณ์นะ ปกรณ์ก็ลืมกันแล้วตั้งแต่ได้โบนัส ได้โบนัสก็ลืมกันไปปกรณ์นะครับปกรณ์ เอ้าสวัสดีครับ ลืม
ไม่เคยลืม
ลืม
พี่ลืมเปล่า
เสียดายเนาะคมเมื่อคืนเนาะเป็นในจังหวะเขาคืนมาเขาสนะเนาะ
แม่นครับ
มึงก็บอกเต้นงามเต้นงามมึงก็บอกฟ้อนฟ้อนแม่ฟ้อนต่างคนต่างจุจึง มึงก็บอกฟ้อน ฮะ กลับบ้านบ่เนี่ย
ว่าจะครับเจ้ามือสักมือครับ
ซ้อมต่อ บ่ 2-3 มื้อกลับ
เสาร์อาทิตย์แล้วครับ
บ่ ฟ้อนไม่ต้องฟ้อนเอาสมมติว่าต่างคนต่างไม่เข้าเต้นฟ้อนฟ้อนมันต้องฟ้อนทั้งที่เอาไหมฟ้อน มันต้องสิรู้ว่า
แม่นครับ
เสียดายคมนะครับนะเสียดายอาชีพอะไรบ่เมื่อคืน
ในสนามบ่มีเลยครับ
บ่ตอนมิเตอร์ลูกพี่
นี่ไง 20,000
โอ้20,000เสียดายเนาะ อ่ะบรรยากาศมวยในค่ายมวยพีเคนะครับผมเอาไว้สักนิดครับ ฝาแฝดผมครับ
อ๋อฝาแฝด
ฝาแฝดอันนี้ไม่ใช่นะฝาแฝดสองฝาแฝด
อ๋อฝาแฝดอ๋อ
ฝาแฝดฝาแฝด
ฝาแฝดกัน